สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะ แนวทางตำเวอร์ชันฮานอยนะคะ ฮานอยสูตรของหลานนะคะ มาแล้วค่ะ มาแล้ว แนวทางมาแล้วนะคะ นี่เด้อ หาเอาเด้อค่ะ คลิปนะคะ ทุกคนนะคะ ก็ลองเข้าไปหน้าช่องนะคะ เข้าไปหน้าช่องนะคะ คลิปมันจะเรียงขึ้นเลยนะคะ เพราะบางทีนะคะ แอดก็ไม่ได้มาตอบคอมเมนต์ตลอดนะคะ ไม่ได้มาตอบคอมเมนต์ตลอด บางทีคอมเมนต์มันไม่ได้เห็นนะคะ มันโดนปิดกั้นนะคะ ทุกคน เพราะว่าเราทำตัวเลขนะคะ โชว์ตัวเลขเยอะนะคะ AI เขาตรวจสอบตรวจจับเนาะ มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะคะ ถ้าเห็นนะคะ แอดก็จะรีบตอบนะคะ แล้วก็ช่วยกันดูหน่อยนะคะ ช่วยกันดูแนวทางนะคะ ตรงไหนผิดพลาดตรงไหนนะคะ รีบทักรีบท้วงได้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวแอดโกรธนะคะ แอดทำไมตรงนี้แอดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะคะ ถ้าแอดไอ้นี่ ถ้ามันถูกนะคะ แอดก็จะอธิบายให้ฟัง แต่ถ้ามันผิดนะคะ แอดก็จะได้รีบแก้ไขนะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะ ช่วยกันเช็คหน่อยเด้อค่ะ ตาลายตัวเลข <laughs> โดยเฉพาะ 3 ตัวชุดใหญ่นะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะ นำเสนอเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะทุกคน นี่นะคะ เป็นแนวทางเนาะ เอามาดูกันเลยนะคะ ฮานอยนะคะ ฮานอยสายวินค่ะ สายวินปังเลยนะคะ สายวินปัง สายวินรวยนะคะ 3 โอ้ ตามตูดหมดเลยนะคะ ของหลานนี่เห็นไหม ตามตูด ข่อยว่าแล้วมันสิตามตูดอีหลีนะคะ นางเจาะเข้าแค่นอยกิจนะคะ เจาะเข้าแค่นอยกิจแล้วก็แตก 3 ตัวนะคะ ทุกคน วันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าดันสายวิ่งนะคะ สายวิ่งจะได้ 3 นะคะ ใครที่วิ่งนะคะ นี่ใครที่วิ่งได้ทุกนอยเลยนะคะ นี่วิ่งนะคะ นี่เห็นบ่ 3 นะคะ 3 นะคะ นี่ 3 ได้กินหมดเลยนะคะ 3 สายวิ่งเยอะอยู่เด้ สายวิ่งเยอะอยู่นะคะ บางท่านก็เอาไปวิ่งนะคะ บางท่านก็วิ่งเอานะคะ คนละบาท 2 บาทนะคะ ได้กำไร <laughs> 2 บาท 3 บาทนะคะ เอานี่นะคะ ใครวิ่งนะคะ ได้ทั้ง 3 นอยเลยนะคะ แต่น่าเสียดายนะคะ นอยเจาะ 69 นี่ตามตูดหมดเลยนะคะ 69 นะคะ แอดรู้สึกว่าเนาะ 6 นะคะ เมื่อวานนี้วันก่อนเนาะ นางให้ 6 เม็ดเดียวนะคะ 96 นี่ตัวเจาะหมดเลยนะคะ ว้าว ตามตูดจริงๆนะคะ โอ้ย โชคดีนะคะ ที่แตก 3 ตัวนะคะ 3 ตัวปกตินะคะ ปกติเน้นๆเลยนะคะ ตัวเน้นเนาะ จักมันสิมานอยใดว่าซั่น FC ว่า โอ้ แอดก็บ่ฮู้คือกัน <laughs> ดวงใครดวงมันนะคะ จังหวะดวงนะคะ จังหวะดวงนะคะ จังหวะโชคจริงๆนะคะ กับฮานอยนี่นะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ระบุเจาะจงหวยนะคะ ไม่เหมือนลาวพัฒนาเนาะ เจาะหวยเดียวไปเลยนะคะ ไม่เหมือนลาวพัฒนารัฐบาลไทยอย่างเงี้ยนะคะ เจาะแล้วก็รู้เลยนะคะ ว่าเป็นตัวนี้นะว่าซั่น แต่ว่า โอ้ อันนี้นี่ไม่รู้เลยนะคะ นี่เนาะ โอ้ย สวยอยู่เด้นี่ 892 นะคะ นี่มีทุก 92 นะคะ มันมา 092 นะคะ โอ้ มี 092 มันมา 892 ไม่งั้นได้ 3 ตัวตรงเลยนะคะ เกือบค่ะ ติดเกือบนะคะ 952 ก็งามเนาะ โอ้ย มีแต่ตัวสวยๆนะคะ ยกเว้นตัวนี่นะคะ มีทุกตัวนะคะ ยกเว้นตัวออกค่ะ 701 นะคะ เรามี 702 นะคะ นี่เห็นปะ ตอนที่เรามี 701 มันออก 702 นะคะ แต่ตอนที่เรามี 702 มันออก 701 ค่ะ โอ้ย ชนะเลิศค่ะ โอ้ นี่ดิ มี 792 นะคะ มี 792 ออก 892 โอ้ แต่เสียดายเนาะ จักสิไปนอยใดว่าซั่น FC ว่า เอาลองเบิ่งค่ะ บางท่านก็รูดนะคะ บางท่านก็รูดทุกหน่วยเลยนะคะ เอาสายรูดนะคะ รอดสองหน่วยพิเศษ VIP นะคะ พิเศษ VIP นะคะ สำหรับสายรูดนะคะ ตามตูดดีนักนะคะ อ้าว ลืมบอกว่าเจ้าแม่ให้ตัว เจ้าแม่ก็ให้ตัวเก่าเลยค่ะ ตามตูดดีนักนะคะ มาแท้ว่าซั่น เอ้า มันชอบตามตูดนะคะ สูตรหลานนะคะ ฮานอยนี่บางครั้งก็ปังปังปังเลยนะคะ บางครั้งเข้าทุกหน่วยเลยนะคะ เอามาดูกันนะคะ แนวทางลาวพัฒนาก็มาแล้วนะคะ แนวทางลาวพัฒนามาแล้วนะคะ ก็ดูคลิปเอาเด้อ แอดลงให้ตอนเช้าเลยนะคะ น่าจะลงคลิปลาวพัฒนาก่อนฮานอยนะคะ แต่ว่าอัดคลิปฮานอยก่อนลาวพัฒนานะคะทุกคน <laughs> เอามันสิได้ลงเป็นอันนี้เนาะ สเต็ปนะคะ รอจนถึงตอนนี้นะคะ ประมาณตีใดนี่ ตี 1 ตี 2 ตี 2 แล้วนะคะ ตี 2 นะคะ บันเทิงแท้ ข่อยลุกขึ้นมาเฮ็ดแนวทางตี 2 ว่าซั่น กว่าสิได้แนวทางค่ะทุกคน โอ้ย ดมยาก่อน ฮานอยสูตรหลานนะคะ ฮานอยสูตรหลานงวดประจำวันที่ 4 นะคะ วันที่ 4 เดือน 7 นะคะ หวยสิบ่ออก 47 ซะบ่ค่ะ เฮ้ย เฮามีบ่ 47 <laughs> 3 นะคะทุกคน 3 703 นะคะ 703 ค่ะทุกคน 0373 นะคะ 0732 นะคะ ตัวเจาะตัวเน้นนะคะ ตัวเน้นเลย 0373 นะคะ บ่มามื้อนี้มันสิมามื้อใด โอ้ย 32 คือสวยแท้ค่ะ 703 นะคะ 703 739 207 นะคะ 325 นะคะ 230 นะคะ 7695 นะคะ 230 7695 นี่คือตัววินนะคะ สายวินนี่หวยรอดเกือบทุกรอบเด้ สายวินเอานะคะ สายเพิ่นวินเอาสองตัวเนาะ 36 นะคะ ตัวถ้าว่ามันเยอะนะคะ เอาออกได้เลยนะคะ เอาออกได้เลยตัวสองตัวแล้วแต่ FC นะคะ เอาออกให้ถืกตัวเด้อ เอา 36 นะคะ 36 736 นะคะ 39 396 ยังอยู่ที่ตัวเดิมนะคะ 06620 นะคะ 09 092 นะคะ 02025 นะคะ 76 762 79 792 725 72 นะคะ มันจะไปลาวพัฒนาไหมนะคะ ถ้าไปลาวพัฒนาจะเป็นตัวไหน 03 บ่ 03 จังใดตรง 32 32 สวยแท้ โอ้ย ดมยาก่อนค่ะ 36 ค่ะ 36 39 นี่ก็สวยนะ แอดรู้สึกชอบอยู่เด้ เฮ้ย งามทุกโตค่ะ หวยแอดบอกว่าหวยไทยมันสิออกหวยไทยนะ อย่าลืมติดเลขหวยไทยไว้เด้อทุกคน มาแล้วแหละค่ะ แอดว่ามันต้องมาเลขหวยไทยแล้วนะคะ เอาอีหลีได้แอดว่าค่ะ มันต้องมาเลขรัฐบาลไทยแล้วนะคะ เอาตัว ข่อยจับได้มีแต่ 4 กับอันนี้ เอาละ 5 แอดไปอยู่ไสเนาะ เอา 5 มันก็ 5 เป็นชู้กับ 4 <laughs> 5 เป็นชู้กับ 4 5 เป็นชู้กับ 4 เอา อันนี้เขียน 2 4 5 ตัวนะคะ โอ้ ข่อยเขียนล่วงเขียนเลย เป็นจั่งใดเนาะวะ เอานี่แคปเอาเลยนะคะทุกคน นี่แนวทางสูตรหลานนะคะ ฮานอย เดี๋ยวเจอกันกับแนวทางลาวพัฒนานะคะ ลงแล้วนะคะ แนวทางลาวพัฒนาของหลานมาแล้วนะคะ ไปดูได้เลยนะคะ แอดน่าจะลงคลิปลาวพัฒนาก่อนฮานอยนะคะ เพราะว่าฮานอยลงบ่ายนะคะ ฮานอยลงบ่ายลงเที่ยงนู่นนะคะ แต่ว่าลาวพัฒนานะคะ ลาวพัฒนายังไงก็ต้องลงตอนเช้าอยู่แล้วนะคะ เพราะว่า FC รอนะคะ บางท่านก็อยากได้แนวทางไวนะคะ เราก็ไม่ได้จะว่าจะลงช้าหรืออะไรหรอกนะคะ แต่ว่านะคะ เขาเพิ่งให้แนวทางมานะคะ แนวทางสูตรหลานค่ะทุกคน แนวทางสูตรหลานนะคะ ก็ถือว่าเดินดีนะคะ ช่วงนี้นะคะ จึ้งมากๆเลยนะคะ ก็ขอให้เดินต่อเนาะ อ้าว ไปดูกันเลยนะคะ ทุกคน ไปดูกันเลยทางช่องนะคะ ลงให้ได้รับชมรับฟังกันทุกท่านเลยนะคะ เป็น FC ทางช่องนะคะ ก็ต้องขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ ลองเอาไปหมานไปเฮงไปปังกันนะคะ แต่ว่าอย่างว่านะคะ ทุกแนวทางมีเข้ามีหลุด เป็นเพียงแค่แนวทาง เน้นและย้ำเด้อ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ ถ้าไม่ชอบเราก็ปล่อยผ่านนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ